เป็นไงบ้างแม่ หนูนวดสบายไหม
สบายลูกสบาย ขอซ้ายอีก
เออ เฮ้ยเดี๋ยวปิดห้องน้ำไปก่อนดีกว่า แค่นี้แม่ก็ไม่เห็นแล้ว ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
โอ้พระอภัยมณีอีกแล้วเหรอเนี่ย ปัญญาปัญญา ดึกแล้วนะลูก
ค่ะ หาแม่
จะสี่ทุ่มแล้ว อาบน้ำได้แล้วปาปาปา
เจ็บคอจังเลยแม่ แม่ หนูเจ็บคอจังเลย แม่ หนูเจ็บคอ
เจ็บคอเหรอลูกเป็นอะไรไหนแม่ดูสิ
หนูเจ็บคอมากเลยอ่ะแม่
ไหนก็ไม่เห็นคอเป็นไรนี่ลูก
ไม่ ไม่ใช่ หนูคันคอไม่
คันเหรอแม่เกาให้ไหม
ไม่ ข้างในสิแม่
อ้าวข้างในข้างในงั้นอ้าปากเดี๋ยวแม่เกาข้างในให้
โอ้ยแม่ตลกนะเนี่ย โอ้ยป่วยหนักกว่าเดิม
ป่วยเหรอหนูไม่สบายเหรอ
ตอนแรกป่วยนิดตอนแรกป่วยนิดเดียวพอแม่เกาป่วยเยอะกว่าเดิมเลย
เป็นไรอ่ะ ไหนดูตุ้ย
วิตัวร้อนด้วยตัวร้อน
ตัวก็ไม่เห็นร้อนเลยลูกอุณหภูมิปกตินี่คะ
ร้อนนี่แม่ ตัวร้อนเลยไม่สบายเนี่ยปวดหัวแล้วปวดหัวเนี่ยโอ้
ไม่เห็นเป็น ปวดหัวด้วยเหรอ ป่วยหนักเลยเหรอลูก
แม่เจ็บคอมากไม่ไหวเลยแม่
เจ็บคอด้วยตายละ
โอ้ โดนน้ำไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ย
เจ็บคอโดนน้ำไม่ได้
หนาว มันจะทำให้ ไข้ขึ้นนะแม่
เจ็บคอแล้วไข้จะขึ้นด้วยเหรอลูก
จริงๆอืมมันเป็นหวัดลงคอแม่ มันโดนน้ำโดนน้ำจะไปลงคอแม่ <coughs> โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยแม่อย่า
โอ้วินิจฉัยโรคยังไงเนี่ย
แม่อย่าถามเยอะเดี๋ยวดิป่วยเยอะ
โอเคโอเค แม่ไม่ถามเยอะก็ได้ งั้นหนูก็ไม่ต้องอาบน้ำแล้วกันวันนี้
<coughs> เย่
อะไรนะ
<coughs> หมายถึงว่าคันคอจังเลยเฮ้
โอเค งั้นหนูก็พักผ่อนแล้วกันนะคะลูก หนูจะทานยาไหม
เฮ้
เดี๋ยวแม่เอายามาให้
ไม่กินไม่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 กินไม่กินไม่
เจ็บคอแล้วไม่กินยาเหรอลูก
ไม่หนูนอนเลยดีกว่าหนูพักผ่อนเยอะๆเดี๋ยวหนูก็หายเดี๋ยว
โอเค งั้นหนูพักผ่อนนะคะ นอน เยอะๆนะคะลูก
thank you โอเคแม่แม่ตามสบายเลยหน
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำงานต่อนะคะ
ู
นอนเลยนะคะลูก
ดูแลตัวเองได้ เฮ้ เห็นไหม ไปแล้วดูดีๆนี่ แม่ไปแล้วเฮ้อหายป่วยแล้วเฮ้ไปเดินไหนต่อดี รอดเว้ย
กี่โมงกี่ยามแล้วเดี๋ยวแม่จะถอดปลอกหมอนไปซัก เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะ โอ้ยาดึกแล้วไปอาบน้ำได้แล้วนะคะลูก ดึกป่านนี้แล้วเนาะ
อืม <coughs> แม่แม่จะพาไปซักตอนกลางคืนเหรอมันไม่ดีบ้างแม่
เดี๋ยวมันจะดึกแล้วอาบน้ำเดี๋ยวจะเย็นเอา ไม่ใช่ อันนี้แม่จะเตรียมไว้อย่าซักพรุ่งนี้เช้าไงลูก
มันจะชื้นอ๋อ เหรอหนูได้ยินมาว่าซักตอนกลางคืนมันจะชื้นนะแม่หนูเป็นห่วง
เดี๋ยวซัก ซักผ้านะลูก
จริงๆ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็โดนแดดไม่ชื้นหรอก
อืมซักตอนกลางวันจะดีกว่านะแม่อืม
แล้วอยากจะไปอาบน้ำหรือยังเดี๋ยวแม่ไปอาบ
เอ๊ะแม่แล้วแม่ที่แม่ซักไว้ตอนเช้านี่แม่เก็บหรือยังอ่ะ
เก็บแล้ว เก็บเข้าตู้ตั้งแต่บ่ายแล้ว
แม่ เอ๊ะแต่หนูเห็นเห็นมันมีตากผ้าเช็ดตัวอยู่สองสามชิ้นนะแม่จริงสิแม่
จริงเหรอ หรือว่าแม่ลืมไว้หยา
อืม
งั้นเดี๋ยวแม่เก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ไปดูผ้าเช็ดตัวก่อน
เออแม่รีบไปดูผ้าเช็ดตัวเลย
หนูแน่ใจนะว่าผ้าเช็ดตัวแม่ลืมไหมแม่ว่าแม่
รีบเลย รีบเลยแม่รีบเลยแม่เดี๋ยวผ้าเช็ดตัวหายเร็ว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 
เออเออจริงด้วยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหนูอยู่นี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่มา
ดูดีๆที่ไปยังอ่ะ เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ยไม่ต้องอาบน้ำรอดไปอีกวันบอกแล้วชวนคุยเยอะๆแม่ก็ลืม สบายหลับต่อที่ฟ้า เด้อ สบายสองวันแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวต้องทำละครอีกทำอะไรหลายอย่างเลย อย่าดึกแล้วนะลูกอาบน้ำไหมคะ
แม่แม่เหนื่อยไหมคะวันนี้
นิดหน่อยลูกแต่ก็โอเคอยู่แม่ต้องทำงานเยอะเลย
แม่ ดึกแล้วแม่เข้านอนก่อนไหมคะ
หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยลูกเดี๋ยวรอหนูอาบน้ำเข้านอนแล้วแม่ค่อยอาบน้ำเข้านอนตามหนูก็ได้ลูก
อื ม อืม หนูเป็นห่วงแม่มันดึกแล้วอ่ะเอาอย่างนี้ไหมคะแม่แม่เหนื่อยมาทั้งวันเดี๋ยวหนูนวดให้ไหมคะ
ไม่เป็นไร จริงเหรอหนูจะช่วยให้แม่จริงเหรอ
จริงค่ะแม่แป๊บหนึ่งนะเป็นไงบ้างแม่หนูนวดสบายไหม
สบายลูกสบายขอซ้ายอีกหน่อยซ้ายอีกหน่อย
อ่า โอเค
กดน้ำหนักลงมาเลย
ได้แม่ได้แม่แม่แม่วางหนังสือก่อน
ทำไมอ่ะ
พักสายตาหน่อย
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวหนูขยับไปนวดทางอื่นให้ หนูไปนวดขาให้ สบายไหมแม่
สบายลูกสบายเออดีดีดีเออ
เออ แม่พักสายตาสักหน่อย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เออค่อยค่อยค่อยพักสายตาสักหน่อย แม่หลับแล้วสบาย เราไม่ต้องอาบน้ำอีกวันหนึ่งแล้วสามวันแล้วไม่ต้องอาบแฮตทริกแล้วปะล่ะดู เฮ้ยงั้นเราก็หลับตรงนี้เลยดีกว่าเฮ้ยได้ที่นวดอยู่ไม่กี่ทีแม่ก็หลับแล้วฝีมือเราไม่ธรรมดาเนี่ยเฮ้อ
ง่วง หยาหยา มันหยาอาบน้ำได้แล้วลูกดึกแล้วนะ
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้ก่อนใหญ่สอนไว้ แกล้งหลับนิ่งๆแม่เรียกกันอย่าไปสนใจ
หยาหยา
เฮ้ย
ทำไมไม่ขยับเลยไม่ขานรับแม่เลย ยิงเหรอเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเรียกสักสองสามทีไม่ขยับแม่ต้องคิดว่าเราหลับแล้วรอดไปอีกวัน
หยา ปั้นหยาลูก หลับปะเนี่ย
หลับแล้ว
อะไรนะ
ไม่ไม่ได้พูดอะไร
ทำไมนอนเร็วจังน้ำยังไม่ได้อาบเลยนะเนี่ย ถ้าหลับแล้วก็ไไม่เป็นไรหลับก็นอนเลยก็ได้ลูก
เย้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอาบ
เออวิธีใหญ่ที่ใช้ได้ผลนะเนี่ย แกล้งหลับแม่ไม่ต้องเรียกอาบน้ำอีกแล้วสบายรอดไปอีกวัน
ปั้นหยาวันนี้ยังไงก็ต้องอาบน้ำนะคะสี่วันแล้วที่หนูไม่ได้อาบน้ำเพราะฉะนั้นยัง่ไงวันนี้ก็ต้องอาบน้ำ
อืมเอา แม แม่หนูรู้หนูรู้ หนู
แน่ใจนะว่ารู้
หนูอาบสิ มองหน้าหนูดิหนูอาบเชื่อหนูดิเนอะ
โอเคงั้นเข้าห้องน้ำเลย
หนูไม่อาบน้ำมาสี่ห้าวันแล้ว
เดี๋ยวแม่รอข้างนอกโอเคไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าตอนนี้เลยเข้าตอนนี้เลย
อาบเองได้ใช่ไหม
หนูอาบเองหนูโตแล้วหนูห้าขวบแล้ว
โอเค
เนี่ยคันไปหมดแล้วหนูอยากอาบน้ำจะตายแล้ว
อ่าอ่าอ่าอาบน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวปิดห้องน้ำไปก่อนดีกว่า แค่นี้แม่ก็ไม่เห็นแล้ว แล้วก็เปิดน้ำฝักบัว เปิดน้ำฝักบัวใส่ผนังนี่แหละเสียงเหมือนกันนะ เฮ้ออาบน้ำมีความสุขจังเลยเย็นจังเลยนั่งรออยู่อย่างนี้สักพักนึงเปิดน้ำทิ้งไว้เดี๋ยวค่อยออกไปบอกแม่ว่าเราอาบน้ำเสร็จแล้ว แม่ได้ยินเสียงน้ำแม่ก็ต้องเชื่อว่าเราอาบแล้ว <laughs>
หยาหยา
อะไรแม่
หยา
อะไรคะ
ทำไรอาบน้ำเหรอลูก
อาบน้ำอยู่สิคะแม่เสียงน้ำเนี่ย
แม่ลืมแปรงสีฟันไว้ข้างในอ่ะแม่ขอเข้าไปเอาหน่อยนะ
เดี๋ยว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 หนูหยิบให้
ไม่ต้องมาหลบหน้าแม่เลยนะป้าหยา
เฮ้ยลบเออหนูหนูเปิดน้ำรอให้มันอุ่นไงดู
หยามันอุ่นได้ภายในสามวินาทีเลยไม่ต้องรอมาสามนาทีแบบนี้ทำไมถึงยังไม่อาบน้ำ
เอ อ มัน อุณหภูมิมันยังไม่ได้ที่เลย
นี่วันที่ห้าแล้วนะหยา
แม่นับด้วยเหรอ
นับสิ
หนูไม่ได้นับเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
งั้นไม่เป็นไรคราวนี้แม่อาบให้เองไปอาบน้ำกัน
ไม่ ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจแม่เดี๋ยวแม่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยโดแม่อาบได้อยู่แล้ว
ไม่ อาบเลย